โอ้ยลงเยอะเลยนะคะเห็นไหมที่ร้าน ให้เบาหน่อยนะ
วันนี้มีคำถามอะไรบ้างคะ
สงสารสงสารน้องเลยตอนนี้
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมนะคะเออ
พร้อมแล้ว ครับพี่แอน
ค่ะ
มาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
หวังดีเปล่า
ต้องมา
อะไรนะคะ
วันนี้หวังดีไหม
อ่ะวันนี้มาร่วมงานก่อนนะ
อ่าวันนี้มาร่วมงานกับทาง M-Sphere นะคะในงาน Love Pride Parade นะคะที่ที่เขา plan ที่จะจัด longest parade ของ Pride Month ในปี สองพันยี่สิบ สองพันสามสิบ นะคะคือตื่นเต้นมากๆเลยค่ะที่ได้แบบมาเป็นหนึ่งใน
งาน
ในในงานนี้แล้วก็ได้เห็น plan ที่เขาจะแบบ รวมสังคมแล้วก็รวมแต่ละคนมามาเป็นงานใหญ่ให้แบบจัดทั่วโลกเลยค่ะ
ปีนี้แอนจะมาในคอนเซ็ปต์อะไรยังไงครับซุ่มไว้หรือยังครับ
ของ Pride Month ใช่ไหมคะ
ใช่จะแต่งตัวเป็นอะไร
ตอนนี้แอนยังไม่ได้มีชุดแต่ว่า เอ่อ keyword ของแอนคือ love wins ค่ะ
เพราะแอนนาเสือเขาแบบซุ่มแล้วนะเขาเตรียมสั่งตัดชุดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เชื่อค่ะ
เขาจองรถสิบล้อไว้แล้วค่ะ
เชื่อค่ะ เชื่อค่ะ แอนนาไม่เคยมาเบาค่ะเลยแอนโทเนียต้องมาแรงกับแอนนา
ทำไมปีนี้คอนเซ็ปต์เป็นเนี่ยที่แอนอันนี้ทำไมถึงตั้งใจเป็นคอนเซ็ปต์นี้ครับ
เพราะว่าอยากฝากทุกคนไปฟังซิงเกิลของแอน Love Wins ค่ะ
เออเราจะเป็นศิลปิน
เข้าเพลงตัวเอง
ใช่ ไม่แต่ว่า Love Wins จริงๆ แอนได้ตั้งเพลงนี้ในกับชื่อนี้ เพราะว่าแอนอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าในทุกอย่างในชีวิตของเราความรักมันเป็นสิ่งแรกที่จะชนะทุกอย่าง ความรักกับตัวเอง ความรักกับคน ความรักกับคน เอ่อเคียงข้างเรา แล้วก็อยากให้ทุกคน spread love and positivity ค่ะ
พูดถึงการเฉลิมฉลองในปีนี้หน่อยครับเพราะว่ามันสมรสเท่าเทียมผ่านพอดีด้วยแล้วปีนี้มันน่าจะจัดยิ่งใหญ่อลังการอย่างเงี้ยสำหรับแอนรู้สึกดีใจหรือประทับใจขนาดไหนแล้วก็คาดหวังขนาดไหน
ดีใจแล้วก็ประทับใจมากค่ะที่ได้เป็นหนึ่งที่ได้แบบ experience งานตรงนี้ เพราะว่าไทยคือเราเป็น social hub ของ Southeast Asia แล้วเราแบบ คือทุกคนจ้องตามมาหาเรา เราก็ต้องทำอะไรที่แบบยิ่งใหญ่ แล้วก็ celebrate love ในทุกมุมมองค่ะ
ครับฝากถึงงานนี้
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ Pride Month กำลังมา อย่าลืมจัดชุดเต็มๆนะคะ มาร่วมขบวนด้วยกันนะคะ มา celebrate love มา celebrate equality แล้วก็มา celebrate pride ด้วยกัน
ไอ้หญิงแอนพี่ขอเขาเรื่องน่ารักน่ารักก่อน
เออโอ้ยน่ารักเลยเหรอ
มันมีรูปเงาของเราในรายการที่เขากำลัง comeback กลับมา แล้วหลายคนทายว่าเป็นอแมนด้าไม่ก็แอน
เอ่อรายการอะไรนะคะ
เป็น mentor The Face
อ๋อ
ชื่ออะไรกันเป็นอะไร เขาบอกว่าเราจะไปเป็น mentor ของ
Mentor The Face
อ๋อ
เฟสเออ
หนูไม่รู้ค่ะ
สรุปยังไงครับ
หนูไม่รู้ ขอให้เป็น เอ่ ไอเดียหรือว่าเป็น conclusion ของผู้ใหญ่ละกัน ถ้าแบบทุกคนที่บ้านเห็นว่าแอนมีความสามารถที่จะได้ไปถึงการเป็นเป็น mentor แอนก็ยินดีมากๆเลย แล้วก็ฝากให้ทุกคนไปกระซิบในหูคุณเต้ด้วยว่าอยากให้แอนโทเนียมาเป็น mentor
มีคนทักมาถามหรือแบบว่าทักมาแบบสงสัยหรือเข้าใจเพราะว่าในคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นแอนแอนแอนอแมนด้าอะไรอยู่สองคนเนี้ยเออมีคนเข้ามาทักมาถามไหม
ยังไม่มีค่ะ หรืออาจจะยังไม่เห็น
แต่พี่ชอบเรื่องที่หนูบอกว่าไม่รู้
ไม่รู้แบบ
ไม่ได้ตอบว่าไม่ใช่ด้วยนะ
หนูไม่รู้ ไม่เราต้องเปิดโอกาสไง
อ๋อ
ถ้าเราบอกว่าไม่ใช่เราก็ปิดโอกาสให้มันเข้ามาหาเรา
อ๋อ
เราก็ต้องเปิดโอกาสให้แบบ ถ้าผู้ใหญ่อยากแบบไปพิจารณาว่าอยากได้แอนโทเนียแอนโทเนียก็
แต่พร้อมไหมพร้อมไหม
ดีใจแล้วก็ พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
เออ ถ้าเป็นเมน mentor แอนโทเนียจะเป็นแบบไหนอ่ะ
ต้องคอยดูถ้ามีโอกาสค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ แอนโทเนียก็ต้องไปกลับไปดูก่อนว่าถ้าโอกาสมันมาหรือเปล่า
เออ
Mentor เราจะดุไหมคะคิดว่าเราเป็นจะดุไหม
แอนเป็นคนที่ไม่ได้ดุอยู่แล้ว แต่ว่าแอนเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ tough love
เออ
และเหมือนตอนแอนดูแลน้องชายหรือว่าคนแบบน้องๆ แอนก็จะมี tough love บ้าง อยากให้ทุกคน เชื่อมั่นในตัวเอง เพราะว่าแอนไม่ได้มีหน้าที่ที่ต้องมาดูแลคนแต่ต้องจะช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองได้ ก็อาจจะต้อง
ส่วนตัวกังวลไหมส่วนตัวกังวลไหมคะ
รอ กังวลอะไรคะ
ถ้าถ้าถ้า
ยังไม่มีเรื่องที่จะกังวลเลยตอนนี้หนูกังวลมาก
แต่แต่แอนเคยดูไหมเคยดู
รายการเนี่ย
เออ The Face มาก่อน
หนูอยู่ซีซั่นหนึ่ง The Face พี่ดูไหมคะ
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่สิ
ไม่ไม่
มันมัน
ไม่ดู
เออ
มันความคิดไหมที่ว่าเราเราไม่ประสบความสำเร็จจากตอนนั้นแต่วันเนี้ยคนเชียร์ให้เราไปเป็น mentor
ขอโทษนะคะ ขอคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนูได้ยิน
วันวันนั้นเราไม่ได้ประสบความสำเร็จใช่ไหมจนทำให้หลาย
อ่าฮะ
ๆ คนเชียร์ให้เราแบบเออเป็น
อ๋อ
mentor
ค่ะ หนูก็เชียร์ค่ะ หนูเชียร์ตัวเอง หนูอยากเป็น mentor ด้วยค่ะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า แค่เพราะว่าเราไม่ได้ชนะแปลไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งนะคะ เรายังมีโอกาสที่จะทำหลายอย่าง มันอาจจะเป็นประตูที่ปิดในด้านนั้น แต่ว่ามันอาจจะเปิดประตูให้เราไปก้าวหน้าได้อีก
แต่ว่าผู้ใหญ่อย่าง
ถือว่าสะสะใจไหมคะประสบความสำเร็จ
ถ้าบอกว่าสะใจไหมคงไม่ได้อยากใช้คำนั้นนะคะ แต่ว่าดีใจกับตัวเองที่ได้ก้าวผ่านมา ผ่านจุดนั้นได้ แล้วก็ไม่ได้แบบ มาว่าตัวเองว่าเราไม่ดีเราไม่เก่ง เพราะว่าอย่างน้อยเรายังพัฒนาให้เราดีขึ้นทุกวัน แล้วก็ยังเป็นแบบที่เรายืนได้อยู่วันนี้
แอนสอบถามคิวจากผู้จัดการบ้างป่าว่ามีแบบผู้ใหญ่ให้เคลียร์คงเคลียร์คิวไว้บ้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแอนได้ถามผู้จัดการ
เออหมายถึงว่าเราแบบมีมันมีเคลียร์คงเคลียร์คิวบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
คิวงานบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
คิวงานของเราอ่ะถูกแบบเคลียร์คิวบ้างไหม
ทำไมเหรอคะ
เคลียร์คิวเพื่อไปนี่ไง
เคลียร์คิวเพื่อไป
ไปไหน
ไปทำงาน
ไม่เป็น mentor ไง
หนูกลัวพี่พี่นักข่าวมากเลย
คิวได้ไหมคิวได้ไหมเพราะว่า
เออต้องถาม
เออมันยาวไง
ถ้ามีโอกาสนะคะแอนก็จะเคลียร์คิวให้ค่ะ
เออ
แล้วเคลียร์คิวยัง
ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสยังไม่ได้มาหาหนูเลย
ตอนนี้คิวได้ไหมตอนนี้คิวได้ไหม
แน่นค่ะเดี๋ยววันศุกร์นี้แอนจะบินไปเวียดนามไปแฟชั่นโชว์แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะบินไปฝรั่งเศสไปปารีสไปเดินเอ่อแฟชั่นโชว์ที่งาน Tout à fait นะคะ กับพระองค์หญิงค่ะ
อันนี้อันนี้ใครใครแบบทำงานหรือว่าติดต่อมานานหรือยังครับ
เรื่องอะไรคะ
ที่ที่ไปเดินแฟชั่นโชว์อะ
อ๋อเออก็ พระองค์หญิงติดต่อมาค่ะใช่ไปไปกับท่าน
อ่ะแอนอยากไปเรื่องกับเรื่องงานวันนี้ หลายๆคนโฟกัสไปที่เราเพราะว่าเราสนิทกับแม่แอลอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติมันจะมีอีกค่ายหนึ่งมา แล้วเขาทักทางค่ายนั้นไปก่อนตามข่าวที่เขาออกนะครับแล้วเขาก็ยกเลิกกระทันหันเพราะว่าไม่สามารถที่จะร่วมงานกันได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้าง
บอกเลยนะคะว่านี่จะเป็นการแจกงานนะคะเพื่อให้ชาว
เขาตอบได้อยู่แล้ว
ก็มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับกับแอนก็แอนเชื่อว่าผู้ใหญ่เขาเขาคุยกัน
โลกได้รับทราบนะคะว่า Thailand is unique destination.
ดีกว่าแอนไม่ได้มีมุมมองในด้านนี้ค่ะ แต่ว่าขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ
ปกติแอนก็เคยร่วมงานกับปีศาจหมายว่าร่วมงานกับคนต่าง
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ใช่ปกติ แอนก็เคยร่วมงานกับนางงามต่างค่ายมาแล้วเหมือนกั่
ใช
นก็ไม่ได้ มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ งานที่เพิ่งผ่านมาแอนไปงาน Victoria's Secret ก็มีเอ่อผู้ชนะแล้วก็มีทางเขาเรียกว่าค่ายใช่ไหม
เออ
เออก็ทุกคนน่ารักมากค่ะทุกก็อยู่ด้วยกันก็แบบสนุกค่ะ
แต่กับเรื่องนี้กับแม่แอลยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันใช่ปะ
ยังยังไม่มีค่ะ เป็นเรื่องผู้ใหญ่ค่ะไม่หนูไม่หนูไม่ควรที่จะแบบมาเข้ามาคุยหรือว่าอะไร
กับข่าวที่เกิดขึ้นผ่านมา หลายๆคนมองว่าแบบว่าเออทางฝั่งเราจะไม่สามารถกลับไปร่วมงานกับ ทาง เอ็ม ยู ที ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็ ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ก็ก็เสียใจค่ะเพราะว่าเราก็อยากมีการร่วมมือด้วยกันเพราะว่ามันเป็นเวทีของผู้หญิงเชียร์ผู้หญิงเชียร์คนที่มีความฝัน แต่ว่าหวังว่าจะมีโอกาสในในอนาคต แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ไม่ก็ตามนั้นนะคะ
ใช่แต่ว่าหนูยังติดสัญญากับที่นี่อยู่ใช่ปะ
ใช่
ยังเหลือเยอะเลยนะสอง
ปีปีหนึ่งค่ะ
เมื่อวานที่แอนออกมาพูดเรื่องเรื่องว่าภาษาไม่แข็งแรง
ค่ะ
มีคนมีคนบอกว่ามันเป็นข้ออ้างเราอยากตอบเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
ก็ตามที่ใครคิดก็ให้เขาคิดไปแบบนั้นค่ะ
เออ
แอนไม่ได้อยากไม่อยากพูดอะไรมากเดี๋ยวเขามาด่า
เมื่อวานได้เช็ค
ค่ะ
feedback ตัวเองไหมลูก
ไม่ได้เช็คค่ะ เพราะว่าหลังที่หนูพูดหนูรู้เลยว่าดราม่าก็จะตามเพราะว่าพูดผิด
เออ
แต่ว่าต้องขอโทษใครที่เห็นแบบ แบบตีความผิดหรือว่าไม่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 ได้เห็นด้วย
เขาเห็นต่าง
หรือว่าไม่ได้เข้าใจสิ่งที่แอนพูดก็ขอโทษไว้ก่อนเพราะว่าแอนก็ไม่ได้ไม่หวังดีกับใครค่ะก็ถ้ามีอะไรก็ ขอโทษล่วงหน้าค่ะ
คือเราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบไปแบบอะไรกับใคร
ไม่ค่ะไม่ค่ะแอนชอบร่วมงานกับทุกคนแอนชอบแบบผู้ใหญ่ทุกคนมากๆเลย ไม่ได้อยากจะดูถูกไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรไม่ไม่ดี แค่อยากให้ทุกอย่างมีความเข้าใจกันแล้วก็ทุกคนได้ทำงานด้วยกันค่ะ
ส่วนตัวมีความแบบเขาเรียกนะเครียดไหมคะพอเจอสถานการณ์แบบนี้แบบเข้ามาเยอะๆมีคนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาว่าเรา
อ่า
ถ้าเครียดก็เครียดบ้างค่ะแต่เครียดมากกว่าตอนที่พี่เรียกมันหนูมาสัมภาษณ์ค่ะ
อีกแล้ว เพราะเมื่อวานนางก็เครียดเลย
เออ
นางมารอตั้งนาน
ไม่ค่ะหนูก็ไม่ได้ แอนก็รู้ว่าบางครั้งแอนพูดผิดเพราะว่าการเรียงคำมันยาก
อ่า
แต่ว่าไม่ได้อยากใช้มันเป็นข้อ ข้ออ้างใช่ค่ะ
ว่า
ก็อยากให้ทุกคนมีความเข้าใจที่แบบแอนพยายามอยู่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของความคือสิ่งที่เราพูดไปมันไม่ได้แบบอยากสื่อสารให้อะไร
อะไรนะคะ
สิ่งที่เราพูดไปเราไม่ได้อยากสื่อสารไปที่
สิ่งที่เราพูดไปเราไม่ได้อยากจะสื่อสารแบบนั้น
ไม่ค่ะไม่ค่ะแอนไม่เคยแบบพูดอะไรแล้วก็มี like secret meaning ไม่มีค่ะบางครั้งแอนก็พูดผิดไปแล้วแหละ
กังวลไหมคะว่าแบบบางทีภาษาที่เราพูดไปคนอาจจะเข้าใจผิด
เข้าใจค่ะ ถึงแอนไม่ได้ไม่ไม่ค่อยแบบ แบบโดแบบ hurt ตัวเองตอนคนมาบอกว่ามันไม่เข้าใจ เพราะว่าแอนก็รู้บางครั้งแอนพูดแล้วคนไม่เข้าใจ อันนี้
เพราะมันก็เป็นไวรัลเนาะ
บางบาง บางคนก็ใส่แรงใส่เราเลยบอกว่าเรียนภาษามาตั้งนานได้แค่นี้หรออะไรประมาณ
ใช่แต่ว่าบางคนเรียนภาษาอังกฤษก็ยังพูดไม่ค่อยชัด
เออ ไม่ต้องมาบอกตอนนี้แต่คน
ไม่แต่ว่าหนูก็อยากให้แบบให้มีมุมมองที่แตกต่างกันด้วย เพราะว่าตอนที่เราด่าคนอื่นอ่ะ เราต้องดูตัวเองก่อน แล้วก็โอเค ตอนที่โอเคแอนได้เรียนรู้ทุกวันแอนก็พยายามพูดทุกวัน แต่ว่ามันก็ยากสำหรับแอน ก็เหมือนตอนที่คน mother tongue เป็นภาษาไทยหรือ mother tongue เป็นภาษาจีนตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาที่สองมันก็ยากเพราะว่าการเรียนคำการพูดตอนที่เราสื่อสารกับคนมันไม่เหมือนกัน
อ่า
ชินหรือยังกับการที่โดนอะไรแบบเนี้ย
ดราม่า
อะไรนะคะ
กินหรือยังกับการโดนดราม่า
อะไรนะคะ
ชินชินหรือยัง
อ๋อไม่อยากชินค่ะ
เราไม่
ไม่อยากชินค่ะ
ไม่บอกว่าไม่ได้อยากเจอ
ไม่ได้อยากเจอด้วยค่ะ ไม่อยากชินแล้วก็ไม่อยากเจอค่ะ
อ่า
คิดจะเอาเรื่องพวกแบบเขียนคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้บ้างไหม
อะไรนะคะ
เราเรื่องนักเลงคีย์บอร์ดบ้างไหมคะคนที่คอมเมนต์ว่าเราอะไรเงี้ย
ฟ้องไหมลูกจะฟ้องไหม
อ๋อ ไม่ค่ะ มันหนูคิดว่ามันไม่ควรที่จะต้องไปขนาดนั้น แต่ขอให้แบบ ตอนที่ก่อนที่เราเขียนอะไรที่ด่าคนอื่นไม่แอนหรือว่าใครก็ได้ ขอให้เราคิดก่อนว่าเราพูดอะไร แล้วก็ถ้าเราโดนแบบนั้นกลับมา เราจะชอบไหมแค่อยากให้คนกลับไปคิดก่อน
แอนคิดว่าหลังจากจบสัมภาษณ์นี้มีดราม่าอะไรอีกไหมคะ
น่าจะมีค่ะ
แต่เราเลือกไม่อ่านใช่ไหม
อะไรนะคะ
เราเลือกไม่อ่านใช่ไหม
ช่วงแรกๆก็อ่านแต่ตอนนี้ไม่อยากอ่านแล้ว แต่ว่าก็ happy ที่ได้เจอพี่ๆทุกคนค่ะ
ที่มีคนกำลังอยู่กลางผมไม่ต้องกลัว
ขอบคุณค่ะ คราวหน้าตอนหนูมาหนูชอบตื่นเต้นตื่นเต้นว่าได้เจอพี่ๆ
โอเคค่ะ
เพลงเดี๋ยวปล่อยเมื่อไหร่อะเพลงอะ
เพลงปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยปล่อยแล้วค่ะ Love Wins นะคะ ทาง Spotify Apple Music แล้วก็ YouTube นะคะ
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ เดี๋ยวว่าวันต่อไป
นี่
เออ